สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับรถยนต์มือ 2 คัดสภาพเกรด A นะครับพี่ๆนะ วันนี้ก็มีมาให้ชมกันอีก 1 คันนะครับ มีให้เลือกซื้อกันอีก 1 คันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Hilux REVO 2.8 4WD นะครับ คันนี้แต่งเต็มนะครับพี่ๆนะ แต่งให้แบบพร้อมลุยเลยครับ ใส่คอกให้ด้วย ถ้าไม่ชอบคอก ผมสามารถถอดออกให้ได้ หรือจะใส่ตู้ก็มาคุยกันนะครับ สลับให้ได้ฟรีนะครับ ส่วนล้อมงล้อแม็กทุกอย่างจัดให้ครบหมดแล้ว หล่อครับคันนี้คุ้มแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของสภาพตัวรถเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ ส่วนรายละเอียดตัวรถผมขึ้นให้แล้วหมดแล้วข้อความด้านล่างนี้นะครับ มาดูกันที่ ล้อกันเลยนี่ครับคิ้วซุ้มล้อนะครับ ขนาด 4.5 นิ้ว พร้อมหมุดหลอกครับเป็นคิ้วซุ้มล้อใหญ่ๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับแม็กขอบ 16 นะครับ แค่แม็กก็คุ้มแล้วนะครับพี่ๆนะ มาพร้อมยางแม็กซิสด้วยยางนะครับเป็นขอบ 16 ปี 2021 นะครับนี่ครับปียางนะนี่ผมให้ดูเลยนะครับ ปียางปี 21 นะครับล้อแม็กสวยๆนะครับนี่ดูผ้าเบรกจานเบรกนะครับ ด้านในดูดิสคาลิปเปอร์นะครับสภาพสวยใสมากๆนะครับไมล์20,000 โลนะครับไมล์20,000 โลเองนะครับดูครับแค่ล้อเนี่ยก็คุ้มแล้วนะครับ ชุดนี้อย่างน้อยก็ 30,000 มีนะครับพี่ๆนะล้อสีวงเนี่ยพร้อมยางนะครับ แล้วก็บันไดข้างที่ขนาดพอดีกับประตูเลยเป็นเขาเรียกว่าบันไดข้างขนาดเล็กนะ สวยครับลงตัวแน่นอนครับ แล้วก็ โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ Hilux 2.8 นะครับ สีด้านข้างสีสวยๆ เสมอกันทั้งคันนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน 100% นะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่ใหม่ๆ ไฟมาเต็มนะครับ หัวนน็อตทุกอย่างนี่ครับ ไม่เคยมีการแกะการถอดการไขนะครับพี่ๆนะ แผ่นกันความร้อนทุกอย่างสภาพสวย หนูไม่กัดหนูไม่แทะนะ แล้วก็แผ่นเพจนะครับรีเวททุกอย่างเดิมโรงงาน สภาพเครื่องยนต์สวยใสไร้สนิม ไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับ นี่เลย ท่อเดิมๆนะครับคันนี้นะ กล่อง ABS มีมาให้นะครับ แล้วก็ 2.8 ตัวนี้นะ มันจะมี diff lock นะครับพี่นะขับเคลื่อน 4 ล้อระบบ diff lock ให้ด้วยนะครับ ช่วยในการ ขึ้นลงทางลาดชันทุกอย่างง่ายขึ้นด้วยนะครับนี่ครับด้านหน้าก็หล่อๆแบบนี้เลยรีโว ถ้าเอาไปใส่แบบพวกกันชนหน้าทำออฟโรดเพิ่มเติมก็ผมว่าน่าจะหล่อกว่านี้นะครับ นี่เราก็แต่งให้พอสมควรนะครับพี่ๆนะ ที่เหลือพี่ๆก็เอาไปต่อยอดได้เลยนะครับ แค่ยางแค่ล้อเนี่ยก็คุ้มแล้วนะครับ ใส่ให้แบบจัดเต็มนะครับ เต็มแม็กเต็มสูบให้เลยนะครับ นี่เลย ในส่วนของด้านข้างนะครับ สีสวยเดิมโรงงานนะครับ มาดูภายในตัวรถกันหน่อยนะครับพี่ๆนะ สำหรับภายในครับเลขไมล์นี่เลยครับ 20,000 โล 22,216 กิโลนะครับ เครื่องเล่นเชื่อมต่อบลูทูธได้ AUX ได้นะครับ สามารถรับสายวางสายด้วยที่จอหน้าจอได้เลยนะครับเกียร์นะครับ ในส่วนของตัวเกียร์ก็เป็น 6 speed นะครับ มี diff lock นะครับ นี่เลย diff lock อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ขับเคลื่อน 2 ล้อ 4 ล้อ 4 High 4 Low ปรับได้เลยตรงนี้นะครับ เล่นได้เลยทุกอย่างใช้งานได้ปกติ 100% นะครับ ทุกอย่างผ่านการ test แล้วเรียบร้อย แอร์แบ็กมีมาให้ 3 ใบนะครับ ตรงนี้ 1 ใบนะ ฝั่งคนนั่งข้าง 1 ใบ แล้วก็นี่ครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ตรงหัวเข่าอีก 1 ใบนะครับสำคัญนะ จุดนี้นะสำคัญมากๆเลยครับ หัวเข่าเรานะ แล้วก็เบาะนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะครับ มันเป็นสไตล์คล้ายๆ 2.4 เมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อน 2.4 ก็แบบนี้เลย แต่พอมาโฉมนี้มันต้อง ผมก็ไม่เข้าใจว่าโตโยต้าทำไมถึงทำแบบนี้ อาจจะเพราะว่าต้องการให้โดยสารได้มากขึ้นหรือ 3 คนนั่นเอง ก็เลยทำเบาะ 40 60 แบบนี้แบบไม่มีคอนโซลตรงกลางนะครับพี่ๆนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย สวยใสนะครับ สภาพใหม่มากๆนะครับ กระจกทุกอย่างปรับไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ นี่อย่างที่เห็นเลย กระจกเลนด้านข้างนี้นะครับก็ไฟฟ้ากระจกขึ้นลงก็ไฟฟ้าหมดแล้วนะครับพี่ๆนะ เปิดฝาถัง นี่เปิดฝาถัง เปิดฝากระโปรงนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ กุญแจเป็นระบบรีโมทนะครับ เดี๋ยวกุญแจสำรองเดี๋ยวดูให้นะครับ น่าจะเก็บไว้อยู่นะครับพี่ๆนะ คันนี้เครื่องมือทุกอย่างอยู่ครบนะครับนี่ครับแม่แรงแอบอยู่ด้านหลังเบาะนะครับ นี่คือจุดเก็บแม่แรงอยู่ตรงนี้นะครับพี่ๆนะ นี่ฝ้าเพดานทุกอย่างสวยใสนะครับ ไม่มีการเจอไม่มีการแต้มสีมานะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูด้านนอกตัวรถกันต่อครับ โอเคนะครับพี่ๆเรามาดูด้านท้ายตัวรถกันต่อแล้วครับนี่คิ้วซุ้มล้อด้านท้ายนะครับ ก็ใหญ่ๆเลย ประมาณ 4 นิ้วครึ่งนะครับ หรือ 5 นิ้วประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วก็ดูครับล้อเหมือนกันนะครับ4ล้อล้อใหม่ ยางใหม่สภาพสวย 4x4 diff lock นะครับติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ ส่วนด้านท้ายมีกันชนเหล็กมาให้นะครับ นี่เลย เป็นกันชนเหล็กแบบกระบองนะครับ ด้านท้ายมีมาให้นะครับ ทุกอย่างฝาท้ายปิดสนิทนะครับ นี่เลยขยมให้ดูนะครับ แล้วก็มีล็อกเพิ่มเติมจากตัวคอกนะครับ ตรงนี้ครับกระบะเดิมโรงงานนะครับ ไม่มีการเสริมนะ เพราะว่าไม่ใช่เพลาลอยนะ เป็นกระบะเดิมแม็กไลเนอร์ใหม่ๆสวยๆนะครับ คอกถ้าไม่ชอบถอดออกได้เปลี่ยนได้นะครับนะ นี่ก็จะประมาณนี้เลยช่วงล่างเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวก้มไปดูนิดนึง น่าจะเดิมๆนะ ถ้าผมดูแบบนี้เหมือนจะเดิมๆเลยนะครับพี่ๆนะแหนบจะอยู่บนเพลานะครับ ถ้าเป็นรถตัวสูงนะแหนบจะอยู่บนเพลาแบบนี้เลยนี่ครับเต็มๆคันให้ดูรอบคันหล่อๆกันไปนะครับ ถ้าสนใจนะครับพี่ๆนะ ติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย ID Line แอดเลยนะครับพี่นะแอดมาคุยกัน มาดูตัวจริงเดี๋ยวพาทดลองขับได้นะครับ ทดลองระบบขับสี่ได้ครับ ทดลองระบบ diff lock ได้นะครับ รถพวกนี้ รถมือสองนะพี่ๆนะเวลาจะซื้อนะครับ ต้องสามารถทดลองได้นะที่ไหนไม่ให้ทดลองไม่ต้องไปซื้อนะครับ มาที่PATIPAT AUTO ให้ทดลองแน่นอนนะครับ โอเค ยังไงก็ติดต่อมาแล้วกันนะครับพี่ๆนะ คลิปหน้าจะเป็นคันไหนรุ่นไหน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ